สวัสดีครับทุกท่านทุกคนวันนี้จะมารีวิวร้านลาบนัวนะครับ ลาบนัวนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ตรงตรงข้ามกับ อดอยนางนอนเลยนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ทางไปแม่สายด้านนู้นนะครับนี่แหละครับลาบนัวนางนอนมีป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ร้านลาบนี้ อร่อยนะครับมีอาหารหลากหลายมากมีส้มตำไก่ย่าง และอาหารเหนือต่างๆนะครับรวมทั้งอาหารตามสั่งด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว ร้านนี้อร่อยนะครับน้ำข้นมากเลยครับ มีกาแฟสดด้วยนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ ช่วงเที่ยงๆคนจะเยอะมากเลยนะครับร้านนี้ อันนี้เป็นหม้อน้ำเงี้ยวหม้อดินนะครับเขาใช้ หม้อดินทำน้ำเงี้ยวนะครับ กินก็จะหอมหม้อดินนะครับ น้ำเงี้ยวเขาเข้มข้นมากนะครับ มีทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กนะครับ เส้นก็เหนียวนุ่มดีนะครับเส้นน้ำเงี้ยวเขา ไม่เหมือนกับเส้นที่อื่นนะครับ มีนี่ครับป้ายเมนูมีต้มแซ่บ ส้มตำขนมจีนน้ำยาก็มีนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ บรรยากาศร้านแบบ บ้านๆหน่อยครับลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะครับ มีน้ำดื่มบริการตัวเองนะครับจานส้อม เครื่องปรุงน้ำเงี้ยวนะครับแคบหมูต่างๆอยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นตู้ผักนะครับ สามารถมาตักเองได้เลยนะครับผัก เยอะนะครับ ตอนนี้มันใกล้จะหมดแล้วนะครับผัก ตรงนี้เป็นโซนส้มตำนะครับ ก็ มือตำอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ตำได้มีหลากหลายเมนูมากนะครับ รสชาติอร่อยครับร้านอาหารเจ้านี้ ผมชอบกินแกงฮังเลนะครับแกงฮังเลอร่อยมาก แล้วก็รสชาติของ ลาบเขาก็โอเคนะครับลาบสุกลาบดิบ ลาบเนื้อก็มีนะครับ อันนี้เป็นเมนูนะครับ เรา มาติ๊กติ๊กเอาว่าจะสั่งตรงไหนเมนูอะไรบ้างก็สั่งตรงนี้นะครับ นี่มีมีลูกโดดอยู่ตรงนี้เองนะครับ ใครชอบเผ็ดเผ็ดเผ็ดก็จัดไปเลยครับ นี่ร้านลาบนัวนางนอนครับ เขาก็ทำอาหารอยู่ข้างในบ้านนะครับ ด้านหน้าบ้านก็จะมีโต๊ะอาหาร ตั้งอยู่นะครับ อยู่ทางไปเชียงแสน อยู่ทางไปอำเภอแม่สาย แล้วก็ อยู่ตรงข้ามกับดอยนางนอนนะครับ มีโต๊ะนั่งเยอะมากเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนี้เขาทำเพิ่มออกมาได้ เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็อาหารไม่แพงด้วยนะครับ ถ้ามากันหลายๆคนก็นั่งโต๊ะยาวอย่างนี้ได้เลยนะครับ งานเลี้ยงงานอะไร ไม่แพงครับ วันนั้นผมมากัน เกือบสิบกว่าคนนะครับ สั่งกินกัน พันกว่าบาทนิดๆเองนะครับ ไม่ถึงพันห้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนของเครื่องดื่มต่างๆนะครับ โซนขนมขบเคี้ยวแล้วก็ไอศกรีม ที่ผมชอบสั่งนะครับมาวันนี้นะครับ จะมีลาบหมูคั่วนะครับ ตำแตงนะครับ แล้วก็แกงอ่อมนะครับ แล้วก็ลาบ ปีกทอด ปีกทอดมะแขวนนะครับ ก็อร่อยนะครับ ปีกไก่ทอดมะแขวนนะครับ นะไอแกง อ่อมแบบนัวๆเลยนะครับ นัวจริงๆครับ บางร้านไม่ไม่ไม่นัวอย่างนี้นะฮะ ร้านนี้นัวทุกอย่างนะครับ ข้าวเหนียวก็สิบบาทนะครับ อยากจะกินแกงฮังเลด้วยแต่ อันแบบอิ่มกลัวมันอิ่มนะครับ ก็สั่งแค่นี้ครับ สี่อย่างนะครับ ลาบหมูก็ ครบนะครับทำออกมาได้ครบนะมีไส้มีตับแล้วก็มี เครื่องในต่างๆนะครับ นี่ปีกปีกไก่ทอดปลาแขวนก็อร่อยนะครับ มีส้มตำมีหลายๆเมนูนะครับ เรียนเชิญกันมาได้ครับ ร้านลาบนัวนางนอนนะครับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ขอบคุณครับ